What's up, guys? Welcome back to English Please. ยินดีต้อนรับกลับสู่ English Please อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีคำอุทานหรือว่าคำเขาเรียกว่าอะไร swear word ก็คือเป็นคำแบบอุทานในภาษาอังกฤษที่คุณอาจจะได้ยินจากหนังบ้างนะครับหรือว่าดูรายการต่างๆ บางคำเนี่ยมันอาจจะเป็นคำหยาบนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นคำที่เขาใช้กันจริงในชีวิตประจำวันนะผมไม่ได้ตั้งใจจะมาสอนคำหยาบหรืออะไรนะครับแต่ว่าคืออยากจะให้รู้ไว้นะครับเผื่อว่าบางทีคุณได้ยินจากคนนู้นคนนี้หรือว่าคนนู้นคนนี้พูดมาว่าเป็นคำหยาบหรืออะไรเราจะได้ฟังเข้าใจนะครับแล้วสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันกับเพื่อนๆ ไปเริ่มกันเลยคำแรกนะครับผม For God's sake For God's sake ผมได้ยินในหนังมาบ่อยเหมือนกันนะครับคำนี้ for God's sake ก็คือแบบพระเจ้าเจ้าพระคุณเอ้ยแบบพระเจ้าอะไรแบบนี้นะครับคำต่อไปนะครับ Oh God Oh God คุณน่าจะได้ดูหนังบ่อยๆ แล้วเวลาเขาอุทานขึ้นมาแบบ Oh God แบบตายแล้วอะไรเงี้ย เวลาเขาเจอเรื่องอะไรแบบที่แบบตะลึงอะไรแบบเนี้ยเขาจะแบบโอ้พระเจ้านั่นเองครับ ก็คือตรงตัวไปเลยคำนี้สั้นๆง่ายๆคือโอ้พระเจ้า Oh my God บางทีเขาไม่ได้พูด Oh my God เขาจะ Oh God แค่นี้นะครับคำต่อไปนะครับก็จะเกี่ยวกับพระเจ้าเหมือนกัน คุณอาจจะได้ยินคำนี้ในหนังนะครับ ผมได้ยินบ่อยมากคือ Jesus Christ Jesus Christ บางคนก็พูด Jesus อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบอุทานก็คืออาจจะไม่พูดว่า oh God แล้วแต่ว่า Jesus ก็คือชื่อของพระเยซูคริสต์นะครับก็คือชื่อของพระเจ้านั่นเองนะครับบางทีเขาก็จะอุทานคำนี้ออกมาเลยนะเป็นชื่อเลยอะไรแบบนี้นะครับผมได้ยินบ่อยคำต่อไปอาจจะเป็นหยาบๆหน่อยๆนะครับก็คือแบบ shit oh shit ประมาณคำนี้ก็คือแบบชิบหายแล้ว เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยแบบ oh shit หรือว่าเราตกใจอะไรบางอย่างนะครับคำนี้ก็จะเหมือนคำหยาบหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าคนในชีวิตประจำวันเขาก็ใช้กัน แต่ว่าเลือกใช้ให้ถูกต้องตามสถานการณ์แล้วกันนะครับผมไม่ได้อยากจะสอนคำหยาบนะ แต่ว่าคำนี้ก็จะแปลว่าแบบให้ตายสิบ้าเอ้ยให้ตายสิอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคคำต่อไป damn it damn it damn it นะครับแต่ว่ามันจะเวลาพูดเชื่อมเสียงกันก็คือแบบ damn it ก็จะแปลว่าประมาณแบบให้ตายสิบ้าเอ้ยมันจะคล้ายๆกับ shit นะครับก็คือแบบอะไรกันวะอะไรแบบนี้นะครับ damn it คำต่อไปนะครับ bullshit this is bullshit man ก็คือ bullshit นี่ก็คือแบบจะแปลว่าเวลาเราได้ฟังแบบเรื่องอะไรมาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องหลอกลวงเราก็แบบใช้คำนี้ได้แบบ bullshit man แบบมันโกหกอะมึงมันโกหกทั้งเพเลยมึงอย่ามาโกหกกู หลอกตาแหกตาชัดๆอะไรแบบนี้นะครับคำนี้ก็จะได้ยินบ่อยในหนังเหมือนกันนะครับผมคำสุดท้ายนะครับผมคำนี้ suck suck ก็คือ suck นี่ก็คือแบบถ้าในความหมายมันก็จะมีคำแปลว่าดูดด้วยเหมือนกัน แต่ว่า suck this is suck man suck ในที่นี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบห่วยกาก แบบว่าห่วยว่ะ this is suck man แบบว่าเพื่อนโชว์อะไรบางอย่างมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่เห็นดีเลยห่วยจังเราก็พูดได้ suck it suck man อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็รวบรวมคำพวกนี้นะครับ เป็นคำอุทานในที่ฝรั่งเขาใช้กันบ่อยๆนะครับ อาจจะแบบดูหยาบๆคายนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันเป็นตามหนังเนาะที่เราได้ยินกันมาอะไรเนี้ยก็อยากจะเอามาฝากกันให้ทุกคนได้รู้ไว้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า See you guys next episode. Peace.